นะครับวิธีการที่หนึ่งนะครับก็คือกดปุ่มรับรีโมท ตรงนี้ก่อนนะครับ ถ้าไม่งั้นแล้วเราจะสั่งรีโมทไม่ได้นะครับวิธีการที่สองนะครับกดปุ่มเมนูที่รีโมท นะครับแล้วมาดูที่หน้าจอทีวี กดปุ่ม เมนูเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนไปที่หัวข้อสื่อ นะครับ เล่นสื่อนะครับกดโอเค กดโอเคถ้ากดแล้วไม่ได้นะครับให้ดึง USB และเสียบใหม่ นะครับไปที่หัวข้อวิดีโอกดโอเค เราจะเห็นไฟล์นะครับ ไฟล์ที่เรา จะดูนะครับกดเลื่อนลงหนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็กดโอเค นะครับทีนี้มาดูข้างล่างนะครับที่มันเขียนว่าเล่น สวิตช์เรียงซ้ำนะครับเราต้องการให้เล่นซ้ำเราก็ต้องกดเลขสาม นะครับ สังเกตมันจะขึ้นตรงนี้นะครับ เล่นซ้ำ ตรงนี้นะครับเล่นซ้ำ โอเคแล้วก็เราก็กด เลื่อนลงมาอีกทีหนึ่งนะครับแค่นี้นะครับ กดโอเค ก็เรียบร้อยครับขั้นตอนทั้งหมด จะกลายเป็นการเล่นซ้ำอย่างนี้ตลอดนะครับ โอเคครับขอบคุณครับ